ไม่กูไม่เชื่อใจ
เชื่อใจพี่หน่อย
ไม่
ขอร้องเชื่อใจพี่
ไม่ มึงพูดอย่างเงี้ยมันทำให้กูไม่เชื่อใจอ่ะ
เชื่อใจพี่หน่อยนะ
ไม่ อ้าไอ้เหี้ยตัวเดิมเลยเย็ดแม่
โอน ตัวไหนวะ
เก็บเสียงเลย แม่งแล้วมัน
ตัวไหนวะ
ไอ้โจมึงก็พูดให้กูกลัวละเวงไอ้คุยเอ้ยกูนอนเป็นศพเลยไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ตัวใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกก็ไม่รู้อีกหนึ่งตัวไม่ใส่หมวก ไอ้เหี้ยแล้วแต่งตัวเหมือนกันด้วย ตายเลย อุ๊บ เหลือคนท้าย
ไอ้ ตุนตุน
อะไร
ตุนไอ้ไอ้ตัวที่พี่ยิงไปตายมันบอกว่าบร
bro ไอ้มึง แล้วแล้วมึง
แล้วคือมีเก็บเสียงเหมือนกันน่ะแล้วพี่จะไม่รู้หรอว่า เก็บเสียงแม่งก็มีเหมือนกันอีก
บ่บ่อยากสมัครดอกมี เงินซื้อของกินดอก
No vote please โอเค
โอเค
เอาไว้แบบนี้
ลูกชิ้นเขาก็สิให้กินอีหยังล่ะบ่าว เงินให้สิบ่ดีกว่า ส่งเงินให้สิบ่ดีกว่าบ่
อะอยู่ getting แปดหมื่น
ทำไมอยู่สภาพนี้
ทำไมมันบอกว่าผม getting แปดหมื่นวะโจ
ฮะ
ทำไมมันบอกว่าผม getting แปดหมื่น
พี่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
คอยไปใส่ของแอมเวย์มีสามอย่างตอนนี้
คนอยู่กับพี่ไหม
มาหากูให้เจอก่อน
ใส่ยาสีฟันใส่แนว
ทำไมอ่ะ
โอ้ยสัตว์
ใส่เมโนหนวดช่องก้องน่ะ
ฉาชิง
โอ้อ๋อมันถือไอศครีม
มันแพงหลายปานใด้
โอ ไม่ไม่ไม่
ตูนเชื่อใจพี่หน่อยเถอะ
โอเคแค่ตาเดียว อืมมาอยู่ด้วยกัน
สาชิง
ไปแล
ตุนเชื่อพี่ปะ
้ว ไม่ไม่รู้สิ
เชื่อใจพี่ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ
อืม
ถ้าว่าโปรตีนก่อนสิกินที่ดอกคันแม่นว่าโปรตีนแบบเป็นเจ้ากินแบบส้มอ่ะ
มันเถอะไอติมแล้วกูตาฝาดมองเห็นเป็นมีดไอสัตว์ อืม ทำไมฆาตกรไม่ทำงานเลยวะ
ไม่ทำเหรอ ก็ใครนอนอยู่เดี๋ยวตุน
ไอ้นี่มัน reset แปลกๆว่ะ
ฮะ
แปลก
อะไรแปลกๆอะไร
ๆอ่าไอโจชัดเลย
ถ้าแบบแม่มาช่วงที่ว่า
อาชัดอะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเบอร์
เอ้า ของแอมเว่มันแห้งเนาะ
โจหนึ่งหนึ่งกันไหมขอให้ผมเก็บปืนก่อน
ของ
เอาไว้โจ เอาไว้
ใครหนึ่งหนึ่งพี่ไม่ได้เป็นบ้าหรือเปล่า
เริ่มไอโจ ว่ามึงอยู่ไหนไว้กูฆ่าซะดีๆอยู่ไหนวะ
เขามีประกันชีวิตให้บ่ เขามีประกันชีวิตมีอย่างให้บ่
อืมกินไอติมเหรอ
ไอ้เหี้ยนั่นก็กินได้ทิมปีสัตว์ อ่า
อยากให้เชื่อใจพี่สักพักหนึ่งอะตุน
อ่า โอเคดิกูจะไม่เชื่อใจมึงตลอดเลย
อะไรวะ
แม่เชื่อจริงๆเลยมึงเนี่ย
แค่นี้ก็ไม่เชื่อใจพี่โอ้
เชื่อทำไมไอ้เหี้ยเชื่อเดี๋ยวกูก็โดนแทงตาย โอเค
ถ้าเชื่อพี่พี่ก็สาดตุนแต่คนแรก
กู ไอ้เหี้ยนั่นคือคำให้เชื่อจืดใช่ไหมนะไอ้สัตว์
พี่กำลังอันนี้อยู่ตุนมาห้องรับ
ทำไมมันเรียกผมว่าเฟรนวะทั้งๆที่กูไม่ใช่เพื่อนมัน
You not getting Robux
เว้ย
คืออะไรอ่ะ ฮะ Who are you?
มันบอกว่า ไอ้เหี้ยกูก็สงสัยเพื่อนมันตอนไหนกูก็กด อี เอส ซี อยู่แม่งก็ไม่ใช่เพื่อนกู กู
แม่กูให้เขา
โจกูเกลียดเกมนี้มากเลยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กูไม่เป็น innocent ไอ้เหี้ย
<laughs>
The Son of Phil สงสัยน่าจะว่า
เอาแม่สมัครโทรมาก็ได้ได้หรอกันนี้ เออเออโอเคโอเค ตกลง
เฮ้ยอย่าดิ โจ กูเห็นกลุ่มคนเยอะๆชัดเจนกลุ่มคนเยอะๆอ่ะ
หืม ใครยิงอ่ะ
ไอ้นี่ หุ่นไอ้ที่มีชุดเกราะ
ถ้าเขาจะใส่ของเขามา
ไอ้ยฆ่าคนเดียวปุ๊บเป้ง
ถ้าตัวมาก็ขายไหนล่ะ
ไอ้
คุยสตาร์วอล
ไอ้โจทำไมเวลากูคิดถึงที่มึงยิงผิดจนตัวเองตายทำไมกูยังขำอยู่เลยวะ
ฮะ
ทำไมตอนกูคิดไอ้ตอนที่มึงใช้ปืนยิงฆาตกรผิดคนแล้วกูขำวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ no word นะแต่กูโหวตไปแล้ว ไอ้โจไอ้
รู้สึกมันบั๊กเข้าไปได้ด้วยนี่
ใช่ไงตุ๊กตาหมี แต่กูไม่ซื้อเปลืองตังกู อ่ากูเกลียดเกมนี้
ปล่อยหิ่งห้อยเล่นอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมมีเสียงคนตายตั้งแต่เกมยังไม่เริ่ม
มัน reset ไง
โอเคเฮ้ยไอ้นี่รวยอ่ะชอบมีด ชอบมีดมากเลยค่ะ จะว่าไปนะโจมีดไอ้พวกเติมหนึ่งพันสองร้อย โอ้มีดพลหกร้อยเก้าเก้า Robux ไอ้ที่นั่นใช้ มันมันไอ้เนี่ยได้บอกว่ามัน trade กันได้ไหม
ไม่รู้มัน trade ได้นะจะไม่ผิด
เหรอ
อืม
อืมโอเค เก็บโจไว้คนสุดท้ายละกัน
ชะชิง
ลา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 เก็บโจไว้คนสุดท้าย ลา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  เสีย ไอ้เหี้ยไม่เจอคนเลย อืม โจบอกว่าอะไรนะ
ตายเหรอ
ยัง
ต้นอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยโจกูตาย เก็บเสียง ใช่กู
ใช่เหรอ
กูต้องเก็บเสียง
จริง
จริงดิกูดูมึงอยู่เนี่ย
โอ้ มันกำตำสนองแล้วโกหกพี่
<laughs>
เก็บเสียงด้วยคนมีศพตรงนี้คน
ทาเลน
หืม
อะไร
หืม
อะไร อะไร
ตูน
อะไรกูยังไม่ตายกูรอเล่นเฉยๆนะไอ้
หาทันไหมเนี่ยหารับมาหน่อย
ทำไม
ทำมาหน่อยทำมาหน่อย
เออกูยังไม่ตาย
ทำมาหน่อย
ไอ้โจรถ
ทำมาหน่อย แม่งเลยจะกดยิงซะหน่อยไอ้ห่าเลยแม่งว่าแล้วว่าจะกดยิงแล้วเนี่ยแต่แม่งดันแอบเอาไว้แม่งเลยจะกดยิงซะหน่อย คือแม่งระแวงตั้งแต่อันนี้แล้วตั้งแต่แม่งเดินผ่านคนไปอ่ะ
โอกาส เอ้ย อ่ะโอเคสงสัยเกมกูดีเลย
แม่งอะไรวะเนี่ย
โน
No
ไปละ I will give you Robux.
ไม่ไนคิวเดี๋ยวต้นเดี๋ยวพี่ไปอัดคลิปไปได้ต่อคิ คิรัว